ดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ไม่ได้แวะเข้ามาทักทายนานเลยเนาะคือวันนี้เนี่ย มีอะไรจะมานำเสนอนะคะ คือเป็นสินค้าเนี่ยแหละแต่ไม่ใช่ภายใต้แบรนด์ lpb นะคะ คือ จิ๊บเนี่ยได้มีโอกาสลองใช้เองกับตัวเองนะ ก็เลยแบบรู้สึกดีมาก แล้วมันค่อนข้างหาซื้อยาก เพราะว่า มันเป็นสินค้าที่จำหน่ายอยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะคะ ก็คือว่ามันคือ Endocare นะคะ มันเป็นDNA หอยทาก ไม่ใช่เมือกหอยทาก หรือว่าสารมันเป็นแบบ มันไม่ใช่เมือกหอยทาก แต่มันเป็น DNA ก็คือข้างในมันจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะ ก็คืออันนี้มันเป็นของจิ๊บเองก็คือแกะใช้ไปแล้ว 5 อัน อันนี้คือกล่องที่2ที่ใช้นะ แล้วก็คือหนึ่ง แบบหนึ่งหลอดของมันอย่างเงี้ย ใช้ได้แค่1ครั้ง แล้วก็ต้องใช้ให้หมดด้วย ไม่สามารถเก็บไปได้อีกนะคะ ก็คือ1กล่องเนี่ยใช้ได้แค่7วัน จะบอกว่า มันดีมากๆสำหรับคนที่เป็นสิวรอยแดงรอยดำ แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นบนใบหน้า เพราะว่าจิ๊บจะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่จิ๊บบอกว่าสิวขึ้นเนี่ย แล้วก็รอยเนี่ยหายไปค่อนข้างเร็วมากนะคะ จากตรงนี้ แล้วก็ จะบอกว่ามันค่อนข้างแบบดีตรงที่ก่อนหน้านี้จะเล่าให้ฟังว่าแบบ ฉันเล่นกับฉันฉายใช่ไหมฉันฉายก็แบบตะไบข่วนหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เป็นแผลแบบลึกเห็นแบบเนื้อสีขาวข้างในเลยแล้ว สรุปว่าทาปรากฏว่าทาอันเนี้ย ตอนทาแสบมาก แสบแบบแสบมากๆ แต่พอตื่นเช้ามาคือแผลปิดเลย แล้วก็ มันก็ไม่เห็นรอยแล้วอะแบบ มันก็อาจจะยังเห็นแบบจางๆอยู่นิดนึงตรงเนี้ย แต่ก็คือน้อยมาก ถ้าเทียบกับแบบ ไม่ถึง1อาทิตย์นะคะ คือใช้ประมาณ2หลอดคือรอยหายไปแล้ว แต่อันนั้นมันคือรอยใหม่นะ ถ้ารอยเก่าๆอาจต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ย แต่จะบอกว่ามันดีมาก คือคนที่เป็นริ้วรอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันดีมาก จริงๆ แล้วก็มันนำเข้ามาจากสเปนนะคะ คือ made in Spain เลย แต่ว่ามีบริษัทที่นำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอย.ของไทย แล้วคือจะบอกว่าอันเนี้ยคนที่จะขายได้อะ คนที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Endocare ได้เนี่ยต้องเป็นแพทย์เท่านั้นนะคะ แต่จิ๊บเนี่ยก็รับมาจากแพทย์อีกทีนึง จิ๊บไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากบริษัทเขานะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะขายอยู่ในแบบโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โรงพยาบาลสมิติเวชหรืออะไรอย่างนี้นะ มันเป็นเวชสำอางชั้นสูง ก็คือสำหรับคนที่ผิวหน้าแบบค่อนข้างจะแบบ เยิน <laughs> คือสิวขึ้นหรือว่าผื่นเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้กำลังให้น้องสาวที่แบบผิวติดสเตียรอยด์อะลองใช้อยู่นะคะ คือสำหรับคนที่แบบอย่างจิ๊บเองอะก่อนหน้านี้แพ้เซรั่มแบบตัวหนึ่งก็คือไปซื้อครีมทาใต้ตา ยี่ห้อดังแบบแพงมากแพงมากที่สุดแพงกว่าลาแม บอกแค่นี้ดีกว่านะเพราะว่าไม่อยากพูดชื่อแบรนด์เขาแล้วก็ซื้อครีมทาใต้ตามาเสร็จแล้วเขาแถมแบบตัวเซรั่มมาหลอดเล็กๆใช่ป่ะคะทาหน้าปรากฏว่าหน้าผื่นขึ้นแบบเป็นลมพิษเลยเดี๋ยวจะแบบขอดูรีวิวได้เดี๋ยวอันนี้จะมีขายที่สยามด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องสาวจิ๊บขายอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายจิ๊บบางคนเนี่ยที่ขายด้วยนะคะก็คือ หน้าเป็นลมพิษเต็มหน้าเลยปรากฏว่าทา Endocare ผื่นแห้งลงเพราะว่าจริงๆเนี่ย Endocare มันมีไว้เพื่อรักษาแบบคนที่เป็นสิวรอยแดงแล้วก็ผิวแบบจากการถูกทำร้ายจากการยิงเลเซอร์มามันจะฟื้นฟูให้แบบผิวแบบเห็นผล แข็งแรงขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างไวมากๆแล้วก็เรื่องริ้วรอยแบบตามแถวๆตรงเนี้ยคือ Endocare เนี่ยทาได้หมดเลยทั้งหน้านะคะใต้ตาอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องเว้นแล้วก็ดีมากๆมันก็ ดังมากๆนะคะในสเปนแล้วก็นำเข้ามาจากสเปนจริงๆไม่ใช่ผลิตในไทยแล้วก็ มีอย.ไทยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เคยสอบถามเข้าไปที่บริษัทเขานะคะเขาบอกว่าถ้าไม่มีฉลากไทยแบบนี้ไม่ได้การันตีว่าของจริงเพราะว่ามันมีบริษัทนำเข้ามาแล้วก็ซื้อมันก็ราคาใกล้เคียงกันกับคนที่หิ้วมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะจิ๊บว่าก็เลือกซื้อที่มีฉลากไทยดีกว่านะคะก็คือ1กล่องเนี่ยใช้ได้แค่7ครั้งแล้วก็สำหรับคนที่ผิวเยินมากๆอย่างเช่นแบบผื่นเยอะๆหรือว่าสิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ใช้ช่วงแรกให้ใช้เดือนละ2กล่องแต่ถ้าเกิดว่าสิวแบบไม่ค่อยเยอะแต่ว่าอย่างจิ๊บอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีรอยบ้างนิดหน่อยแล้วก็ อาจจะมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยจิ๊บก็ใช้แค่ เดือนละครั้งเดียวก็คือเดือนละ1กล่องนะคะก็7วันติดกัน1กล่องแล้วก็ เหลือไม่ได้นะคะคือแกะออกมาแล้วต้องใช้ให้หมดทั้งหลอดเลยแล้วก็7วันแล้วก็จะเห็นความต่างตั้งแต่หลอดแรกคืนแรกที่ใช้คือตื่นมาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าหน้า ไม่มีแบบไม่แห้งแล้วหน้าชุ่มชื้นแล้วหน้าใสมากจริงขอบอกเลยว่าที่เอามาขายเพราะว่าก็ทำครีมมา6ปีแต่ไม่เคยเจอครีมไหนที่แบบ มันเห็นผลภายในวันเดียวแล้วมันไม่มีสเตียรอยด์หรือสารอะไรแน่นอนเพราะว่ามันนำเข้ามาจากสเปนนะ เนี่ยมันก็จะมีเขียนเอาไว้ที่หลอดด้วยว่า Made in Spain ก็คือเป็นน้ำใสๆอย่างเงี้ยแล้วพวกน้ำใสๆอย่างเงี้ยมันใส่สารไม่ได้อยู่แล้วไงก็คือ มั่นใจได้ 100% เลยว่ามันไม่มีสารเคมีแล้วมันหายากมากครีมที่ไม่มีสารเคมีแล้ววันเดียวแบบใสอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่รู้กันใช่ไหมคะมาร์กหน้าแบบมาร์คข้ามคืน sleeping mask ตื่นมาใสเนี่ยเอาแบบ ตรวจสเตียรอยด์เนี่ยเจอแทบทุกมาร์กเลยนะคะก็ แต่อันเนี้ยภายในวันเดียวใสแน่นอนแล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์ด้วยนะก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจเนี่ย คลิปนี้ถ้าลงไปเนี่ยขออนุญาตให้คนที่ขาย Endocare เนี่ยโพสเท่านั้นนะคะเพื่อจะได้ไม่เป็นการสับสนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระหว่างช่วงที่แบบ สามารถใช้คู่กับครีม lpb ได้ไหมเนี่ยจิ๊บใช้คู่กันคือ ทุกช่วงเช้าอย่างเงี้ยจิ๊บก็ใช้ lpb ใช่ป่ะคะกลางคืนเนี่ยจิ๊บใช้ Endocare 7 สมมติอาทิตย์ไหนใช้แค่ 7 วันเนี่ยก็ใช้แค่ 7 วันนั้นพอหมดจิ๊บก็บำรุง lpb เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า Endocare เนี่ยจิ๊บต้องบอกก่อนเลยว่ามันเห็นผลในเรื่องสิวรอยแดงรอยดำแล้วก็ ริ้วรอยชัดเจนมากๆที่สุดเลยนะคะตั้งแต่แบบไอ้นี้มาเพราะปกติก็เห็นอยู่ว่าจิ๊บไม่เอาครีมแบรนด์อื่นมาขายเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันแบบใช้แล้วแบบว่ามัน love มากๆก็เลยแบบเอามาขายด้วยก็1กล่องเนี่ยจะมี7หลอดข้างในอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีที่เปิดมาให้ด้วยนะแต่ว่าจิ๊บทำที่เปิดหายจิ๊บก็ใช้ทิชชู่อะ พันตรงหัวมันแล้วก็หักแล้วก็ ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ใช้อย่าลืมนะคะว่า1ครั้งใช้1ครั้งเท่านั้นไม่สามารถแช่ตู้เย็นหรือเก็บไปใช้อีกได้นะคะแล้วก็ใช้แค่7วัน1กล่องมี7หลอดราคา 1,650 บาทนะคะซึ่งถูกกว่าตามโรงพยาบาลดังขาย เกือบครึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราขายเท่านี้แล้วก็ของแท้แน่นอนนะคะแบบการันตี โดยจิ๊บเนี่ยแหละนะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย